เรียบร้อยครับ ไม่ไหวครับ จมไปครึ่งล้อครับ โอ้ยทางอย่างโหดครับ เจ้าฮิโนเมก้าครับ จมเรียบร้อย เดี๋ยวพี่โม่ครับ ดันท้ายครับ จมไปครึ่งล้อครับ เอา ดันท้ายครับ ไป โอ้ โอ้แรงครับแรง โอ้ยทางอย่างโหดครับ สุดโหดเลย เอา แต่งทางนิดนึงครับ